Mitsubishi ประเทศอินโดนีเซียเปิดตัว All New Mitsubishi XForce เวอร์ชันผลิตจริง อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นรถในกลุ่ม B-SUV 5 ที่นั่ง ซึ่งคาดว่าจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเร็วที่สุดช่วงต้นปีหน้าปี 2024 ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดย All New Mitsubishi XForce นะครับเป็นรถยนต์ในกลุ่ม B-SUV 5 ที่นั่งสำหรับตลาดอาเซียนนะครับ ซึ่งคู่แข่งทางตรงของตัว Mitsubishi XForce ตัวนี้นะครับก็คือตัว Toyota Yaris Cross นะครับซึ่งเปิดตัวในอินโดนีเซียไปก่อนหน้านี้ และจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Honda WRV นะครับที่มีการเปิดตัวในประเทศไทยแล้ว โดยความโดดเด่นนะครับของตัว XForce B-SUV ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบและการดีไซน์ ซึ่งถือว่านะครับถอดการดีไซน์นะครับมาจากตัว XFC Concept นะครับเหมือนกับตัวต้นฉบับนะครับกว่า 90% เลย โดยมิติตัวถังนะครับของตัว XForce ตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 4,390 มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,660 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase นะครับอยู่ที่ 2,650 มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดจนถึงพื้นนะครับหรือว่า ground clearance จะอยู่ที่ 222 มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังนะครับของตัว XForce ตัวนี้นะครับมีทั้งความยาว ความกว้าง และความสูงนะครับใหญ่กว่าตัวคู่แข่งอย่างตัว WRV และ Yaris Cross ทั้งหมดเลยนะครับ โดยความโดดเด่นนะครับของตัว XForce นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบและการดีไซน์นะครับที่เป็นการนะครับถอดการออกแบบนะครับมาจากต้นแบบอย่างตัว XFC Concept มาใส่ในตัวเวอร์ชันผลิตจริงเลยนะครับด้านหน้าตัวรถนะครับมาพร้อมกับดีไซน์ language แบบใหม่ของ Mitsubishi ในปัจจุบันแล้วนะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED ดีไซน์ใหม่เป็นแบบ T-shape กระจังหน้านะครับมีดีไซน์ที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้น เหมาะสมกับเป็นรถยนต์นะครับ crossover SUV นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับใช้เส้นสายที่เรียบง่ายนะครับแต่จะมีการออกแบบตัวซุ้มล้อนะครับดูมีความสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของตัวล้ออลอยนะครับยังมาพร้อมกับตัวล้ออลอยขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นสีปัดเงานะครับ two-tone นอกจากนั้นนะครับบริเวณเสาด้านหลังนะครับจะมีการออกแบบนะครับให้ดูคล้ายๆกับตัวเป็น floating roof นะครับก็จะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับโดดเด่นด้วยตัวลักษณะของไฟท้ายนะครับที่ออกแบบนะครับมาทรงเดียวกับตัวไฟหน้านะครับเป็นทรง T-shape เช่นเดียวกัน พร้อมกับการออกแบบนะครับตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับที่มีเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนดีไซน์ภายในนะครับมีสื่อหลายเจ้านะครับล้อเลียนนะครับว่ามีการผสมผสานการดีไซน์นะครับระหว่างตัว Mercedes-Benz นะครับกับตัว BMW นะครับ เพราะว่านะครับจะมีการใช้ตัวหน้าจอนะครับเป็น Full Digital เชื่อมต่อกันระหว่างหน้าจอมาตรวัดความเร็วกับหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับคล้ายคลึงกับตัวของ Mercedes-Benz นะครับ รวมถึงการออกแบบแผงแดชบอร์ดนะครับตัวช่องแอร์ต่างๆนะครับก็ไปคล้ายคลึงกับ BMW นะครับแต่ผสมผสานแล้วนะครับก็ยังดูลงตัวดีอยู่นะครับ ส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านหุ้มหนังนะครับดีไซน์ใหม่ ตัวชุดแอร์นะครับจะเป็นชุดแอร์นะครับแยกโซนซ้ายขวานะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับของช่องปรับอากาศ คอนโซลตรงกลางนะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยนะครับมีคอนโซลเกียร์ตรงกลางพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ Auto Brake Hold นะครับส่วนแผงประตูด้านข้างนะครับก็มีการดีไซน์นะครับให้มีลายกราฟิกนะครับดูสวยงามลงตัวดีนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของ Mitsubishi XForce นะครับเบื้องต้นนะครับคาดว่าจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรก่อนนะครับซึ่งคาดว่านะครับจะเป็นขุมพลังเดียวกับตัว Xpander นะครับและในอนาคตนะครับคาดว่าจะมีขุมพลังไฮบริดตามมาด้วยโดยตัวขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตรนะครับจะมาพร้อมกับรหัส 4A91 นะครับเป็น 4 สูบ 16 วาล์ว MIVEC ขนาด 1.5 ลิตรกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 141 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยตัวเครื่องยนต์นี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับอยู่ที่ E20 ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 4 รูปแบบนะครับก็จะมีตัว normal mode wet mode gravel mode แล้วก็ mud mode นะครับ ส่วนของตัวออปชันความปลอดภัยนะครับ Mitsubishi XForce ตัวนี้นะครับก็ใส่มาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ รวมถึงนะครับมีใส่ตัว Active Yaw Control นะครับการรักษาสมดุลขณะเข้าโค้ง มีตัวไฟหน้าออโต้มาให้นะครับมี Adaptive Cruise Control พร้อมกับตัวฟังก์ชัน Stop and Go มาให้ ถุงลมนิรภัยนะครับมีมาให้รอบคัน 6 ตำแหน่ง ซึ่งถือว่านะครับก็จัดมาให้ครบพอสมควรเลยนะครับ ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าตัว All New Mitsubishi XForce B-SUV 5 ที่นั่งเวอร์ชั่นที่ขายในประเทศไทยนะครับจะมีการจัดออปชั่นมาเป็นอย่างไร รวมถึงราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องรอติดตามกันในช่วงต้นปีหน้า 2024 นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว XForce ตัวนี้นะครับว่าควรมีออปชันอะไร ราคาควรตั้งไม่เกินเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ